แม่วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่จิ๊บอีกแล้วค่ะ
เนาะ
เขาบอกว่าคือได้ยินมาบ่อยมาก เขาบอกว่าการที่จะมีชีวิตที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตที่มีคุณค่า ชีวิตที่มีความสุข
ค่ะ อา
ต้องเป็นชีวิตที่แบบพอเพียงคำนี้คือได้ยินเยอะมาก
ใช่
แล้วก็หลังจากที่เราอาจจะเรียนมาบ้างหรือว่า ฟังข่าวสารฟังเรื่องราวต่างๆ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้เป็นหลักในการใช้ชีวิตของใครหลาย ๆ คนเป็นต้นแบบการใช้ชีวิต
ใช่
มันยังไงบ้างคะพี่จิ๊บ
ก็คือจริง ๆ นะบุ้ง อ่า หลักการที่ท่านได้ให้ไว้อะเนาะ ซึ่งถ้าคนไทยเนี่ยน้อมนำแล้วก็เอามาปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดผลมาก แต่ว่าสิ่งที่ท่านให้ไว้เนี่ยจะเป็นปรัชญา
อืม
แต่ก็มีคนไทยหลายคนที่น้อมนำปรัชญาของท่านมา แล้วก็เอามาใช้จริง ๆ เนี่ย แล้วก็ประสบผลสำเร็จ
อืม
คือทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่บนพื้นฐานหลักการหรือคุณค่าที่แท้จริงของการใช้ชีวิตไง
ค่ะ
แต่หลักๆก็คือปรัชญาที่ท่านให้ไว้อะบุ้ง
อืม
เราก็จะเคยได้ยินว่าจะต้องมีเบสิกของฐานเรื่องความรู้
ค่ะ
เบสิกของเรื่องคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
เป็น เป็น เป็นฐานรากเลย แล้วพอฐานรากตัวเนี้ย แล้วก็จะต้องเป็นคุณธรรมนำความรู้ด้วยนะ
อืม คำนี้ก็ได้ยินบ่อย
อ่าเป็นเป็นฐานเลยต้องเป็นคุณธรรมนำความรู้
ค่ะ
ซึ่งคุณธรรมอ่ะมันจะมีได้อ่ะ อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ มันจะต้องผ่านการฝึกใช่ไหมคะ ซึ่งคนไทยเราเนี่ยมีประเด็นอย่างเงี้ยอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเรามีพระพุทธศาสนาใช่ไหม เป็นศาสนาที่สอนให้เราเนี่ยมีคุณธรรมในเรื่องต่างๆมากมาย เหมือนที่เราไปหาพระอาจารย์กันไงคะ จำได้ไหมอ่า
อืมจำได้ค่ะจำได้
มันก็จะมีทุก ทุกคุณธรรมมันจะนำ และความรู้เราก็ เราก็เรียนในศาสตร์ที่เราเชี่ยวชาญใช่ไหมคะ อย่างถ้าใครเชี่ยวชาญเรื่องสายทางเศรษฐศาสตร์ก็นำความรู้เศรษฐศาสตร์เนี่ยไปประยุกต์ใช้ไปช่วยเหลือประชาชนไปทำประโยชน์ให้เกิดประโยชน์
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในปรัชญานะบุ้งก็จะมีคุณธรรมนำความรู้ ก็จะมีห่วงของการตัดสินใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ให้ไว้
ค่ะ
ห่วงในการตัดสินใจมันก็จะมีเรื่องของวง วงที่หนึ่งที่เรียกว่าการมีเหตุมีผล ใช่ไหมคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
อืม
นะ แล้วก็มีความพอประมาณ
ค่ะ
ในสามห่วงเนี่ยทุกการกระทำของเราเนี่ยบนพื้นฐานของคุณธรรมนำความรู้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีห่วงสามตัวเนี้ยที่ก่อนจะตัดสินใจอะไรอ่ะให้คำนึงถึงสามสิ่งนี้
สามอย่างนี้
ใช่ นั่นก็คือเราก็จะต้องมีเหตุและก็มีผล ในการทำทุกเรื่องจากความรู้และคุณธรรม ว่าเราทำไปแล้วมันจะมีมันจะเกิดผลดี เกิดผลดี เกิดผลไม่ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็มีความพอประมาณ พอประมาณว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันเกินเนื้อเกินตัวไหม
อ
หืลักๆคร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แล้วก็หลังจากที่เราปฏิบัติไปละเรา
ค่ะ
เราตัดสินใจอะไรไปเนี่ย เราได้เราได้คำนึงถึงสิ่งที่มันจะเป็นภูมิคุ้มกันเราไหม เช่น ถ้าเราจะทำธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เฮ้ย เราได้คำนึงถึงความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นไหม
อืม
เราได้มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ทุกเรื่องที่เราทำอะค่ะ ถ้าเราน้อมนำปรัชญาหลักๆของท่าน คือมีคุณธรรมนำความรู้บวกกับวงกลมสามวงที่ช่วยให้เราตัดสินใจในทุกเรื่องเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะมีชีวิตในการดำเนิน มีการดำเนินชีวิตที่มีความสุข
อืม
บุ้งนึกออกไหม
ค่ะ
แต่ว่าชิปตัวเนี้ยคุณค่าตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นปรัชญาไง มันจะต้องทดลองปฏิบัติ อยู่ดีๆ บางเรื่องเราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าภูมิคุ้มกันจะเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ
เราก็ต้องไปทดลองปฏิบัติ
ทดลอง
มีเหตุมีผลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
มีเราทุกการตัดสินใจมันเกิดความพอประมาณมากน้อยแค่ไหน เราจะรู้ได้ไหม เราจะรู้ไม่ได้หรอก เราต้องปฏิบัติ
ก็ต้องลอง
ใช่ เดี๋ยว
แล้วเราจะรู้เองว่าอะไรพอดี
ก็ จริงๆร้านกาแฟเนี้ยนะ ก็เป็นร้านที่ทำธุรกิจอยู่บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของความพอเพียง
ใช่ แต่บางทีเนี่ยการทำของเขาอะเวลาเขาเล่าให้เราฟังอะเขาก็อาจจะทำไปด้วย nature เขา แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมี
อืม
basic คุณค่าตัวเนี้ยแฝงอยู่
ค่ะ อืม
ตามมาตรฐานตามปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้ไว้ก็คือมีคุณธรรมนำความรู้และการตัดสินใจหรือการ run business ของเขาเนี่ยเกิดจากการมีเหตุมีผลมีความพอประมาณ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจของตัวเองอย่างเงี้ย
อืม จนทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จในแบบ
ใช่แบบ
ที่ตัวเองมีอยู่
ใช่แบบที่ตัวเองมีมีกำไรแล้วก็แถมแบบอ่ามันก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็สังคมก็จะได้ดื่มกาแฟที่เออมันก็ไม่ได้ทำมลพิษหรือไม่ได้สร้างอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความแบบลื่นไหล
อืมอืม ค่ะ
ตามคุณค่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้ไว้
อืม อืม เริ่มอยากรู้เรื่องราวแล้วล่ะค่ะ
ต้องไปคุยกับพี่เขา
งั้นเดี๋ยวพี่เขามาคุยด้วยใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเรา แล้วเดี๋ยวบุ้งก็ลองถอดบทเรียนดูว่าเวลาพี่เขาคุยเนี่ยบางทีเขาก็คุยไปเรื่องทั่วทั่วไปแหละ
ดีเลยค่ะ
แต่เราเราก็จะมาคุยกันเออประเด็นแต่ละอันเนี่ยมันมีหรือเปล่า ซึ่งมันจะมีไม่งั้นเขาจะ run business ไม่ได้มาเป็นลักษณะแบบนี้
อืม ดีเลยค่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวบุ้งคงจะได้แนวคิดดีๆจากพี่เขาแน่นอน
ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแหละค่ะ กับเจ้าของร้านลีลับแลกาแฟสดนั่นเองค่ะ สวัสดีพี่พรค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่พี่จิ๊บได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่พาหนูมาที่นี่เนี่ย เพราะว่าพี่พรเองมีแนวคิดดีๆสำหรับการเอ่อทำธุรกิจโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
อยากทราบที่มาที่ไปของร้านกาแฟแห่งนี้ของพี่พรนะคะ
อ๋อจริงๆนะครับกาแฟร้านนี้เกิดมาได้เพราะว่าผมก็ อยากจะทำธุรกิจกาแฟมานานแล้วครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเนาะ ก็มาได้จับจริงๆก็ประมาณปี ห้าหนึ่งอะครับ ร้านกาแฟลีลับแลนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ลองทำดูครับ ก็ใช้เงินทุนไม่มากครับ เพราะว่าซุ้มกาแฟซุ้มนี้ก็สร้างสร้างกันเองครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ครับ
ค่ะ
ก็เราก็ขายในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป
ใช่ หนึ่งคือราคาไม่แพง
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้าก็ลองมาชิมกันเรื่อยๆครับ ก็ ก็รู้สึกว่าเขาก็ชมกันว่าเออรสชาติกาแฟก็ใช้ได้ครับ
เพราะเท่าที่เห็นนี่คือลูกค้าไม่ขาดสายเลย
ครับผม
มีมาเรื่อยๆเลย
ครับผม
อย่างหนึ่งที่ทำให้เรามัดใจลูกค้าได้สำหรับกลเม็ดเคล็ดลับของพี่พรคืออะไรคะ
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าครับต้อนรับด้วย
อืม
เวลาลูกค้าเข้ามาเราก็ต้องสวัสดีครับ รับเครื่องดื่มอะไรครับ ต้องต้องคุยกับลูกค้าทุกๆคนที่ที่เดินเข้ามาร้านของผม
อืม ค่ะ แค่ก้าวเข้ามาก็รู้สึกถึงความเป็นมิตรแล้วนะคะของเจ้าของร้านและขายดีขนาดนี้พี่พรไม่คิดจะมีหลายๆสาขาเหรอคะ
ครับผมใช่ ใช่ครับ ครับ ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ทำธุรกิจในครอบครัวครับ
อืม
แบบพอเพียง
ค่ะ
นะฮะ ก็เช้ามาก็เปิดแต่เช้าเลยครับ
แต่เช้า
ประมาณตีห้า
โอ้ เช้ามาก
ครับ แต่ตอนเย็นๆนี่ก็จะพักผ่อนเร็วหน่อยครับ
ค่ะ
ประมาณห้าโมงเย็นก็หยุด
ค่ะ
ก็มีเวลาก็พาลูกๆและครอบครัวก็ไปทานข้าวบ้างครับ
อืมน่ารักจังเลย กลางวันก็ช่วยกันทำหมดเลยทางบ้าน
ใช่ครับ ครับ
นะคะ ขายของกันไปก็วันไหนอะเหนื่อยเร็วก็ปิดเร็วหน่อย
จ้า ปิดเร็วหน่อยครับลูกค้าเบาก็ปิดเร็วหน่อยครับ
พักผ่อนบ้าง
เพราะกลางวันลูกค้าจะเยอะนิดนึง
อืม แล้วสำหรับการที่เราทำธุรกิจแบบพอเพียงแบบนี้ เป็นธุรกิจในครอบครัวที่เรามีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น ไม่จนไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไปหรือว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำเท่าที่เรามีหรือทำเท่าที่คนในครอบครัวเราไหว
ครับ
พี่พรมีหัวใจสำคัญยังไงสำหรับใช้หลักนี้ในการทำธุรกิจของตัวเองอะคะ
ก็เราก็รู้จักประหยัดนะครับ เนาะประหยัดพอเพียง ก็ให้ให้สิ่งดีๆกับลูกค้า แล้วก็เราก็ได้รับที่สิ่งดีๆกลับคืนมาเขาก็บอกต่อๆกัน
อืม
ลูกค้าก็บอกต่อๆกันว่าร้านลีลับแลขายก็ไม่แพงรสชาติก็โอเคนะ
ใช
ค่รับผม
นี่เองนะคะ ก็คือหลักใหญ่ใจความสำคัญค่ะ ที่ทำให้ธุรกิจร้านกาแฟลีลับแลแห่งนี้เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นร้านเล็กๆที่อบอุ่น
ครับ
ทำให้หลายๆคนถูกใจทั้งรสชาติถูกใจทั้งราคาและความยิ้มแย้มแจ่มใสของครอบครัวพี่พรที่บริการด้วยใจจริงๆค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เรามองเห็นได้กับการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจับในธุรกิจในครอบครัวของตัวเอง
ครับ
ทำให้ทุกวันนี้นะคะ มีความสุขกับการทำกิจกรรมทำธุรกิจในครอบครัว แล้วก็ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความสุขไปพร้อมๆกับการทำธุรกิจได้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ